อ่ะก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับพี่เอนะ เดี๋ยวมาดูนาบิ้งใหญ่หน่อยนะครับ เพราะมีหลายคนนะครับถามบอกว่าพี่เอทำไมไม่ซื้อเกียร์โฟมาใช้แถวบ้านพี่มีเกียร์โฟไหมไม่มีนะครับ ผมให้ดูบิ้งนาก่อนนี่ นะฮะ อันนี้น่าจะประมาณไปกับเอากล่องลูกเครื่องเนี่ยไปกับ2รอบน่าจะหมดนะครับเดี๋ยวดู มันเลี้ยวยากนะครับเพราะว่านามันบิ้งเล็กอันนี้ก็จะใหญ่หน่อยแต่ว่าไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ก็นาบ้านผมประมาณขนาดนี้ มันไม่เหมาะกับ รถเกียร์โฟนะครับ เพราะว่ามันไม่มีกำเลี้ยวนะครับผม มันมีแต่ มันอาศัยแบบ แต่ถ้าเราแบบโค้งพวกเนี้ย เราจะใช้บีบเลี้ยวได้นะครับ นี่แหละเหตุผลที่ แถวบ้านผมไม่มีเกียร์โฟกันนะครับแล้วก็อีกอย่างก็ราคาก็ค่อนข้างจะแพงนะครับเขาก็เลยไม่เป็นที่นิยมใช้แถวบ้านผมนะครับ แต่ผมจะลงไปย่ามไปดูนะว่ามันแคบขนาดไหนนะครับ เดี๋ยว เนี่ยครับล้อที่ผมเปลี่ยนไปวันนั้น15ใบผมยังไม่ได้เปลี่ยนออกนะแต่ข้างล่างมันจะ ถามว่ามันลุยหล่มมันติดไหมมันก็ไปเรื่อยๆนะครับ15ใบมันไม่ถึงมันไม่ติดนะ กว้าง11นะครับมันก็เลี้ยวง่ายอยู่ นะครับ มันไม่หนักเครื่องเท่าไหร่ แล้วเครื่องหลวมมาด้วย ไปแล้วผมจะย่ามไปดูนะว่ามันแคบขนาดไหนนะครับ
เดินกลับเหรอ
ไม่ต้อง
ทำไมเอ้า
แหมเจ้าจะขับอย่างเดียวเลยเดี๋ยวรถพัง
ขอกลับบ้างสิ
โอ้รถเครื่องหลวม หาย
หายแล้ว
นะ วิ่งมันไม่ใหญ่นะครับ ไปเกียร์สองไม่ได้เดี๋ยวคว่ำนะครับผม โอ้ ลม เดี๋ยวหนีลมกัน นี่นะครับผมที่ เขาไม่นิยมเล่นเกียร์โฟกันนะครับ เมื่อกี้เขาเลี้ยงเป็ดนะครับเขาเลี้ยงเป็ด ไปประมาณ 2-3 รอบก็หมดแล้วนะครับ นี่ นะรอ วง30ไป5นะครับ15 ใบ ไม่ลงไม่ต้องลงครับเดี๋ยวลึกไปใหญ่ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเกียร์ดู นี่วิ่งเล็กก็ไปไว โอ้โห เก็บเลี้ยวไม่พ้น ครับตกลอยล้อรถพันนะครับ แหมล้อกับยก รับไก่หน่อยนึง ย่ำยากนะครับกิ้งเล็กๆแบบนี้ เรียบร้อยฮะ โอ้ย โอม 5,000 นะครับลอยล้อ ลอยล้อก็ปั่นนะครับ เรียบร้อย พอแล้ว โอเคนะครับ รู้หรือยังนะครับว่าทำไมแถวบ้านผมถึงไม่ใช้เกียร์โฟกันนะครับผม เพราะว่ามันพื้นที่มันสั้นนะครับวิ่งมันเล็ก แล้วก็นาอันไม่ใหญ่นะครับ มันไม่เหมาะกับรถเกียร์โฟนะครับ นี่แหละ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ